สวัสดีค่ะหนูชื่อ Kiara ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ Layner วันนี้เราอยู่ที่อนันตลุยค่ะอนันตลา
เออ ถูกแล้ว โอเค
เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะนี่คือแม่น้ำแล้วก็มีช้างค่ะแล้วก็มีห้องดนตรีค่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ไม่เราเขาอย่างนี้ค่ะตรงนี้ก็คือกองนะคะนี่คือกองเหรอคะต้องต้องทำใหม่ค่ะหนูชื่อเลน่าค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อ Kiara วันนี้เราอยู่ที่อะไรนะอันตราค่ะ อนันตลุยค่ะอันอันตราค่ะ ต่อไปเรามีกองนะคะ แล้วนี่ก็คือช่วงเอาไว้ให้เราปีนป่ายเล่นนะคะปีนป่ายเล่น
มันมันไม่ได้เอาไว้ให้พวกหนูปีนป่ายค่ะ
อ่ะ แล้วตรงนี้ก็ไว้เล่นนะคะ
อืม
ปวดฉี่แล้ว
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเลน่าค่ะตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่กัน ตอนนี้เราอยู่อันอันตราค่ะแล้วก็เราจะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนบี
one two three โอเค
วันทูทรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเชียร่าเชียลู
แล้วเธอชื่ออะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเลน่าเลน่าสวัสดีค่ะ ส สวัสดีค่ะวันนี้หนูอยู่ที่โรงแรมแม่น้ำค่ะชื่อ Kiara ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเกียลูค่ะสวัสดีค่ะเราชื่อเลน่าค่ะสั้นชื่อชื่อเลน่าค่ะตอนนี้หนูอยู่ที่ อันอันตราค่ะ นี่คือนี่คือการร้องเพลงนี่คือชาและนี่คือ แล้วก็ดึงดึงปีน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 ขึ้นไปเรียน เรียบง่ายสนุกสนานค่ะนี่คือที่ปีนเสานะคะ
แต่เสานั้นปีนไม่ได้นะลูก
แล้วนี่ก็คือลำพัดหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ ลำพัดหัวใจอยู่นี้นะคะและนี่ก็คือทีวีค่ะเวทีค่ะและนี่ก็คือลำพัดหัวใจค่ะลำพัดหัวใจไปที่เธอค่ะ และนี่ก็คือ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้หัวใจไปที่เธอค่ะดอกไม้เอาไว้นั่งค่ะ ไม่เอาไว้นั่ง เดียว อันนี้ก็คือโซนดอกไม้นะคะค่ะโซนดอกไม้ที่เอาไว้นั่งอยู่แล้วค่ะ พาไปกินขนมอร่อยอร่อยที่อนันตรานะคะโอเคแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะมีการแสดงว่า
ทันค่ะ ไปค่ะ
ไปกันเถอะ
ไปเลยค่ะ ระวังที่ลูกโอเค อ่าไป ไปช้าๆลูก ไหนเต้นให้แม่ดู Kiara Kiara อ่ะปฏิเถน่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เปิดให้ค่ะ อุ้ยคุณแม่เนี่ยแหละไม่ระวัง โอเค
ทางนี้ลูกทางนี้
อุ้ย เจ็บไหมนะลูกแม่ ใจเย็นๆรอคุณแม่ก่อน อันนี้อะไรคะ อุ้ยหนูหยิบมาแล้วก็หยิบมาเลยสิลูก ค่ะ เอามาเลยนะคะ ไม่ใช้มือนะคะ
เออ
โอเคไปค่ะ ไปต่อค่ะ อ่าได้ อ่าไปค่ะ
เปียโน
อ่าไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ
หนูอยากได้อีกชิ้นหนึ่งอะ
อ่าใช่ค่ะ ที่หนีบถูกต้องค่ะ มันหนีบยากให้แม่ช่วยไหมคะ โอ้หนีบได้ด้วย โอเค ไป let's go ค่ะ
เราไปเอ็งแบงโก
ระวังคนด้วยนะลูก ผู้ใหญ่เยอะนะ ต้องระวังนะคะ
นี่ค่ะ
อุ้ยหนูอย่าเอามือจับอาหารนะคะ
นี่นี่คือโซนไอศกรีมนะ แค่ค่ะเรากินไอติมกันค่ะ ค่ะ เรากินไอติมมา
จะกินไอติมอ่ะหันให้แม่พลอยช่วย
หนูอยากได้รส
แม่พลอยจ๋า เคียร่าอยากกินไอติมค่ะ
กินไอติมรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
เปรี้ยวนะคะ
โอเคไหม
มีวานิลาไม่เปรี้ยว
เอาวานิลาไหม
เอาพี่เอาเอาเอาวันนี้ก็ได้
อ่าอ่าโอเค
ใช้ใช้ไอ้นี่นะคะ ช็อกโกแลตค่ะ หนูต้องระวังลูกให้แม่พลอยช่วยดีกว่าลูก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมามิมาเดี๋ยวพลอยถือให้อ่าอ่า
ค่ะค่ะค่ะ พอแล้วค่ะ
โรยไว้แล้ว
โอ้โอ้โห หนูจะเอาหมดถาดแล้วนะคะลูก โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ stop เถอะค่ะ
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแล้วก็จะเอาอันนี้ด้วยอะไรอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่า
ไม่เอามาชเมลโล่ มัชเมลโล่มันไม่ขอเอา
เดี๋ยวหยิบให้ เอากี่ชิ้น
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ชายเขาใหญ่หยิบให้
ขอหนึ่งชิ้นแล้วก็หนูหน่อย
งานสร้าง
ถือเอง
อ่ะ ทำอะไรอยู่คะ
ตุ้มกิน
ไอศกรีม โอ้โห อือหือ
ก็คือแล้วมาแล้ว
อ่ะ ไปดูการแสดงกันต่อค่ะ ประตูอยู่นู่นลูก ประตูอยู่ทางนู้นค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่เปิดให้อ๋อเปิดอยู่แล้ว
มันกระโดดค่ะ
มันคือตัวอะไรลูก
ไม่ใช่มาเขากวางกวางที่มันตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย
อะไรนะคะ
ลุง โอเคโอเค
ง่วงไหม
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวดูไฟเสร็จแล้วกลับกันเนาะ
เก้า โอเค โอเค ว้าว
อยู่ห่างๆก็ได้เอออยู่ห่าง โชว์อะไรคะ
ไม่ได้โชว์ค่ะโชว์ไฟค่ะ มาดูกันค่ะ